สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Canva ที่มือถือของเรากันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันเอ่อแอปพลิเคชันที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือกันได้เลยนะครับ ก็เมื่อเราคลิกส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันแล้ว เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกนะครับ โดยหน้าแรกของเราก็โดยหน้าแรกของ Google ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ที่เป็น ด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของการตั้งค่ากันแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาตามที่แสดงตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่งหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า ตรงแท็บเมนูที่ ความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของแท็บเมนู ในส่วนของความปลอดภัยกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆสุดกันได้เลยนะครับ เมื่อเราเลื่อนมาในส่วนของด้านล่างสุดแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการ รหัสผ่านกันได้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันโลดครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนหาไปยังส่วนของ เลยแล้วครับ ในส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่เขียนว่า canva dot com กันนะครับ ก็จะเห็น เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนี้นะครับ เป็นตัว C ก็ทำการคลิก Canva กัน canva dot com กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ ส่วนของระบบก็จะให้เราทำการใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันลดครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะ เข้ามายังในส่วนของหน้า username กับ password ของเอ่อ Canva กันนะครับ ก็เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ username กับ password กันนะครับ โดยในส่วน password นะครับ ก็จะยังดูไม่ได้กันนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของดวงตา เพื่อที่จะดูส่วนของรหัสผ่านของ Canva กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกดวงตาแล้วนะครับ ส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแสดงส่วนของรหัสผ่านที่เป็นตัวอักษรที่เราเคยทำการได้ตั้งไว้นะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการดูส่วนของรหัสผ่าน บัญชี Canva ที่มือถือของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ